เบิ่งแก้ว อู้ นี่ค่ะพี่น้อง จัดไป อืมคอมเมนต์ถามมาว่านะคะ มันเป็นรสชาติจั่งใด มันเป็นจั่งใดวะติค่ะ บอกบ่ถูกค่ะพี่น้อง มันเป็นนิ่มๆ คาวนิดๆ แล้วก็ หวานค่ะ ถามว่าแซ่บบ่แซ่บค่ะ แซ่บ เบิ่งค่ะพี่น้อง อืม ลองเนื้อบ้างค่ะ เนื้อสด มื้อนี้เล่นบทนางพญาปอบค่ะพี่น้อง <laughs> ขออภัยสำหรับผู้ที่ว่าบ่กินดิบนะคะ แล้วก็คนอีสานบ่ได้กินดิบแบบนี้ทุกคนนะคะพี่น้อง เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ กินได้ทุกภาคค่ะ เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมนะคะพี่น้อง มันแซ่บ <laughs>
ฝากกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับเย็นอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้เย็นพาพี่น้องมากินซอยจุนะคะ ซาซิมิแดนอีสานค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ มีตับดิบค่ะพี่น้องโอ้ เห็นบ่คะ ตับดิบ แล้วก็เนื้อ เนื้อดิบ แล้วก็สามสิบกีบค่ะ อันนี้เป็นบักแตงนะคะผักแกล้มเราก็มีผักบักแตงชะพูนะคะ แล้วก็อันใบโหระพานะคะ เหี่ยวจักหน่อยค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็กวางตุ้งค่ะ กะหล่ำค่ะพี่น้อง แล้วก็แจ่วขมๆค่ะเบิ่งแจ่ว อู้ เว้ยเนี่ย มาค่ะเด้อพี่น้องมา มากินนำกันค่ะ จัดไปค่ะคำแรก ตับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โตนลงสางค่ะพี่น้อง น้ำจิ้ม อืม อืม บักข้าวค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง จัดไป อืม แซ่บแฮง เครื่องผมค่ะ ทำให้เก็บค่ะพี่น้อง อืม อืม สามสิบกีบเป็นอหย่างที่เย็นมากมากเลยค่ะ มันแซ่บ มันเป็น มันอย่างมันกรุบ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 นะคะ อืม ส่วนตับ มีหลายคนถามไอ้คอมเมนต์ถามมาว่านะคะ มันเป็นรสชาติจั่งใด มันเป็นจั่งใดวะติค่ะ บอกบ่ถูกค่ะพี่น้อง มันเป็นนิ่มๆ คาวนิดๆ แล้วก็ หวานค่ะ ถามว่าแซ่บบ่ แซ่บค่ะ แซ่บ เบิ่งค่ะพี่น้อง อืม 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 ลองเนื้อบ้างค่ะ เนื้อสด มื้อนี้เล่นบทนางพญาปอบค่ะพี่น้อง <laughs> ขออภัยสำหรับผู้ที่ว่าบ่กินดิบนะคะ แล้วก็คนอีสานบ่ได้กินดิบแบบนี้ทุกคนนะคะพี่น้อง เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ กินได้ทุกภาคค่ะ คันผู้ใดมักก็กินได้ค่ะพี่น้อง อืม แซ่บกว่าหมู่ก็แม่นอันนี้แหละค่ะพี่น้อง อืม ครับฮะ อืม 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 เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมเด้อค่ะพี่น้อง มันแซ่บ <laughs> จัดไปค่ะ อืม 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 ตับค่ะพี่น้อง ตับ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  <laughs> อืม คลิปยากแล้วเนาะ พี่น้อง เบิ่ง อืม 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 อืมอืม บอกได้เลยค่ะ แซ่บมาก <laughs> มันแซ่บมาก แนวมาค่ะพี่น้อง อืม หมดแกงมันตอนไงพวกค่ะ อืม อืม โอ้ เนี่ยเนาะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง จัดไปค่ะพี่น้อง อืม นอนจอค่ะ อืม คำมันแบนๆแบบเนี้ยมันหยาบค่ะ มันต้องเป็นแบบอันนูนๆแบบนี้ค่ะ จะไม่หยาบ อืม อืม โอเคค่ะพี่น้อง ยันอิ่มแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ยังกะ ขอตัวก่อนนะคะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยันนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ